สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะวีแกนในฟุตบอล เอฟ เอ คัพมีหนึ่งดาวรุ่งที่ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ นั่นก็คือโอมารี ฟอร์สัน ซึ่งเป็นเด็กจากอะคาเดมี่คนที่ สองร้อยห้าสิบสาม ที่ได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ก็ถือว่ายังคงเป็นรากฐานของแมนยูไนเต็ดอยู่เสมอ ที่จริงโอมารี ฟอร์สันก็ไม่ใช่เป็นหน้าใหม่เสียทีเดียว เพราะถ้ายังจำกันได้ เทนฮากก็นำเด็กคนนี้ไปทัวร์กับทีมด้วยที่สหรัฐอเมริกา และได้รับโอกาสจากเอริกเทนฮากให้ได้ลงสนามพอสมควร โดยเฉพาะในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับสโมสรดอร์ทมุนด์ โอมารี ฟอร์สัน น่าจะถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เขาแสดงอาการหัวร้อน และไปมีปัญหากระทบกระทั่งกับผู้เล่นของดอร์ทมุนด์ จนเทนฮากต้องรีบเปลี่ยนตัวออก และยืนอบรมที่ข้างสนามอยู่พักหนึ่ง สิ่งนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ฟอร์สันสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ ฟอร์สันก็เหมือนกับดาวรุ่งคนอื่นๆทั่วไปที่ทำผลงานในระดับเยาวชนได้อย่างโดดเด่น จนได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ ผลงานการได้ลงสนามนัดแรกอาจจะยังไม่โดดเด่นและยังชี้วัดอะไรไม่ได้ เพราะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่เด็กคนนี้คงต้องมีอะไรที่ดีอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นเทนฮากคงไม่ให้โอกาสได้ลงสนามกับทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโอมารี ฟอร์สันเท่านั้น ยังมีหนทางอีกยาวไกลที่เขาจะต้องฟันฝ่า และพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นได้เห็นว่าเขานั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง และถ้าเขายังมีความมุ่งมั่น ขยันฝึกซ้อม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โฟกัสกับการเล่นฟุตบอลเป็นหลัก อย่าหลงไปกับคำชื่นชมที่ต้องมีมาอย่างแน่นอน ถ้าเขาสามารถทำผลงานได้ดีในบางนัด เพราะการเล่นให้กับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดมักจะถูกจับตามองเป็นพิเศษอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ เชื่อว่าในอนาคตเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกๆของทีมได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ